เรื่องราวนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าฉาวสนั่นวงการนะคะเพราะว่าเต๋าทีวีพูลเนี่ยเขาหย่อนประเด็นร้อนแรงหนึ่งประเด็นค่ะ มีไฮโซสาวแจ้งจับนักร้องอักษรย่อออ่างโกงเงินหลายสิบล้านเลยค่ะหลายๆคนก็เฮ้ยตกใจกับโพสต์ที่เกิดขึ้นนะคะเรื่องนี้เนี่ยทำเอาขาเมาส์ขาเผือกตาลุกวาวกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับนักข่าวฝีปากกล้าก็คือเต๋าทีวีพูลใช่ไหมคะหรือว่าภูมิพัฒน์ธรรมพันธ์ค่ะเขาเนี่ยมักจะออกมาเปิดประเด็นข่าวซุบซงซุบซิบดาราหรือว่าข่าวร้อนๆในวงการบันเทิงใช่ไหมคะผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวก็คืออินสตาแกรมเต๋าทีวีพูลชวนให้หลายๆคนค่ะที่อยากรู้อยากเห็นเรื่องราวของวงการบันเทิงเนี่ยต่อมเผือกกระตุกอยู่เป็นประจำกระทั่งล่าสุดคุณผู้ชมคะคุณเต๋าเนี่ยเขาออกมาปล่อยข่าวเมาส์แรงว่าด้วยเรื่องของนักร้องชายอักษรย่อออ่าง ถูกไฮโซสาวแจ้งจับเพราะว่าโกงเงินเจ้าตัวเนี่ยก็มีการออกมาโพสต์ข้อความนะคะบอกว่า แจ้งจับไฮโซสาวแจ้งจับนักร้องชายออ่างโกงเงินหลายสิบล้านล่าสุดหนีออกประเทศแล้ว หลังจากโพสต์แค่นี้คุณผู้ชมคะโอ้โหข่าวเช้าเนี่ยถูกปล่อยนะคุณผู้ชมคะกระจายหมดเลยเรียกได้ว่าสะเทือนโซเชียลหนักมากๆค่ะเนื่องจากว่าโพสต์ดังกล่าวนะคะก็คือถูกแคปแล้วก็แชร์ออกไปตลอดระยะเวลาที่แบบมีข่าวลืออยู่ตอนนี้นะคะขาเมาขาเผือกก็เลยต่างออกมาแสดงความคิดเห็นรัวๆเลยค่ะแล้วก็เดาว่าเอ๊ะคือใครกันแน่นักร้องออ่างเนี่ยคือใครอ่ะเอ้ยหรือว่าบางคนก็เดาเป็นคนนั้นบางคนก็เดาเป็นคนนี้ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดนะคะแต่เชื่อว่าอีกไม่นานคงจะมีข้อมูลออกมาอดใจรอติดตามความคืบหน้ากันต่อไปค่ะ